คุณผู้ชม คุณเห็นไหม ไอ ดี ไอ ดี สายฟรี วี ทู ของผมเนี่ยได้ power แล้ว คือแบบว่าอะไรครับเนี่ย คือผมเนี่ย ใครที่เคยจำคลิปที่แล้วของผมได้ไหมครับ ที่ผมได้ทำการสุ่ม ไอ ดี สายฟรี วี ทู บูชาดวงก่อนหน้านี้ไปแล้ว ไอ ดี นี้ต้องได้เกิดแล้วบ้าง ซึ่ง ไอ ดี นี้แม่งเกิดว่ะคุณผู้ชมฮะคุณดูสิ ผมได้ power มาแบบงงๆเลยฮะ คือตอนนั้นเนี่ยผมได้ทำการอัดคลิปและทำการสุ่มกาชาไปแล้วใช่ไหม คือซึ่งซึ่งผมจะได้ตัวละครอย่างเดนจิและก็โคเบนิมา แต่หลังจากนั้นผมได้ทำการไปเคลียร์เอ่อ step พิเศษเอ้ย step รายวันใหม่ก็ไปทำการ ไปเล่นจุติเอออะไรเอยอะไรแบบอะไรหลายๆอย่างมา ซึ่งทำให้ผมนั้นได้น้อง power มาเว้ย คือแบบว่าอะไรครับเนี่ย คือที่ผมสุ่มได้น้อง power มาเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าผมนั้นได้ได้เอาพอดีอ่าพอดีมันมีเพชรสามสามร้อยเพชรสุดท้ายอ่ะ เออ แล้วสามเพชรสามร้อยเพชรสุดท้าย แล้วพอดีว่ามันมีมันมี rate ของ power กับโคเมนิมาพอดี ผมก็เลยทำการเอาเพชรนั้นอ่ะ ไปทำการสุ่มกาชามา ซึ่งผมก็ได้ น้องน้อง power มาคือแบบว่า เฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยอะครับ แก คือแบบมันดีเกินดีดีเกินขนาดนี้ถึงผมจะได้ไม่ได้ตัวละครอย่างเอ่อ อาคิมาก็เถอะ แต่อย่างนั้นผมก็ได้ตัวละครน้อง power มาแบบงงๆ ซึ่งพอผม ได้น้อง power มาแบบงงๆใช่ไหม ผมก็ได้ทำการเอาน้อง power ไปปั้น แล้วปั้นทีคือผมปั้นจนสุดเลยก็ว่าได้ และนี่คือและนี่คือ status ของ power ของผม ซึ่งตอนนี้ผมอัพได้แค่เวลสองร้อยยี่สิบห้า ผมอัพได้แค่นี้จริงๆ คือผมไม่มีทรัพยากรเหลือในการอัพแล้ว และนี่คือเซตไอเทมที่ผมใช้ ซึ่งที่ผมใช้เซตไอเทมนี้เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบดีมาก อย่างแรกเลยคือธนู ธนูเนี่ยมันก็จะทำให้ buff ก็คืออัตราการใช้ skill แล้วก็โจมตีกายแล้วก็ความเร็วในการโจมตี ซึ่งตัวละครอย่างน้อง power เนี่ย น้อง power จะเป็นจะมี skill หนึ่งที่จะค่อนข้างที่จะต้องเหมาะกับการตีเร็วคือ จะเพิ่มอัตราความแม่นยำและเปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่ ซึ่งเหมือนเป็นการเพิ่มระยะ splash ให้มันตัวละคร power ตีเร็วขึ้น และแรงขึ้น แบบแบบถ้าเกิดเราเอาธนูไปยัดเข้าไปในน้อง power เนี่ย ก็ skill ของน้องก็จะออกง่ายขึ้น และการโจมตีก็จะเร็วขึ้น แรงขึ้นประมาณนี้เลยต่อการโจมตีทีนึง ซึ่ง ซึ่ง damage ของผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งสิบสิบเอ็ดล้าน โอ้โห สิบเอ็ดล้านนี่แม่งก็ไม่ใช่น้อยๆนะ เอาจริงๆนะ สิบเอ็ดล้านไม่ใช่น้อยๆจริงๆ แล้วก็รองเท้าผมเอารองเท้ารองเท้าปีกเมฆมาเนื่องจากว่าจะให้ตัวละคร power นั้นวิ่งเร็วขึ้น และลดแร่และต้าน skill แต่ที่ผมเอานี้มาเนื่องจากว่าผมเอามาใช้ในการผลิตแร่น้อยลง เพราะเนื่องจากว่าตัวละคร power เนี่ยมันใช้ผลิตแร่ค่อนข้างเยอะ เออมันใช้แร่เยอะเนี่ยอ่ะสองพันเห็นไหมแล้วพอดีผมเอาต้องเอารองเท้านี่มาเนี่ยมันมันจะได้ช่วยในการลดแร่ให้มันลดปริมาณลง แล้วมันจะได้แบบเรียกโอกาสเรียกแบบเรียกในการใช้ง่ายน้อยน้อยยิ่งขึ้น ส่วนอันสุดท้าย อันสุดท้ายเนี่ย ตอนแรกผมกะว่าจะเอาไปเป็นแบบพวกใช้ skill หลบ skill แต่ผมลืมไปว่าคัมภีร์นี้มันก็มันก็ใช้ได้เว้ย คือมันทั้งหลบ skill ก็ได้ แถมแรงโจมตี critical ก็ได้ แถมอัตราการใช้ skill ก็ได้เว้ย คือแบบแค่นี้ก็คือเก่งแล้วอ่ะ เออ ดูสิ แล้วดู คุณดู คือแบบน้องเก่งมากอ่ะคุณผู้ชมฮะดูสิระยะ ความเร็วในการโจมตีเร็วมากความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วและดูโอ้โหคือผมก็เสริมเข้าไปอีกแบบตีให้มันเร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิมลดแรงยิ่งขึ้นกว่าลดแรงให้มันน้อยลงแถมแรงแรงโจมตี critical ก็น้อยลงอย่างเหมือนกันฮะซึ่งทำให้การโจมตีของ power เนี่ยมันแรงขึ้นกว่าเดิมเว้ยซึ่งเนี่ยไอ้คำว่าเต้นสุดเหวี่ยงเนี่ยมันก็เพิ่มความแม่นยำให้กับนางแล้วก็เพิ่มการโจมตีจากโจมตีปกติให้กลายเป็นโจมตีพื้นที่แล้วก็มี skill สุดพิเศษก็คือ ผลงานของข้าคนเดียวก็คือจะเป็นการยกเลิกอมตะศัตรูและลดการต้านทานของศัตรูในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ห้ามห้ามศัตรูใช้สติใช้ทักษะแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันเก้าร้อย เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบถ้าเกิดผมอัพเข้าไปอีกอัพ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 เนี่ยไม่ใช่ว่าน้อง power นี่คือเก่งมากเลยนะแต่ถ้าเกิดผมอัพเนี่ยเอาจริงนะน้อง power เก่งแน่นอนดูดิ แต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยยังไม่มีทรัพยากรในการอัปเกรดซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานมากเพราะเนื่องจากว่าผมยังไม่มีเอ่อยาแห่ง ความมุ่งไวระดับสี่แล้วก็ต้องใช้เจ้าหินปลุกพลังอีกซึ่งมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากๆเลยในการอัปเกรดเนาะซึ่งก็อาจจะต้องคิดอีกทีนึงนะครับว่าวิธีการหาจากหาจากไอเนี่ยหินปลุกพลังเนี่ยมันหาอย่างไร แต่ผมขอทำการ save ไปก่อนนะแล้วผมจะไปรีวิวเจ้าตัวละครน้อง Power ก่อนดีกว่าเนาะไหนไปเลยกันดีกว่าซึ่งการที่ผมจะเอารีวิวมาน้อง Power มาเนี่ยเอาจริงนะน้องอ่ะ บางนะแต่ว่าความแรงของ skill เนี่ย แรงมากเลยนะผมบอกไว้ก่อนน้องค่อนข้างแรงมากซึ่งผมจะมารีวิวที่สี่หนึ่งแปดดีกว่า สี่หนึ่งแปดล่ะทีมนี้มา โอเคแล้วผมก็จะทำการปล่อย auto และให้น้องปล่อยทำการโจมตีแทนเลยโดยที่ผมนั้นไม่ต้องแพ้นี่เห็นไหมแล้วดูการรี skill ของนางนี่โอ้โหเอ้ยแม่รีรีตัวละครนี่ดูดิโอ้โหไปฮะเนี่ยโจมตีเนี่ยทั้งทั้ง buff เอยโจมตีเอยคุณดูสิปกติด่านเนี้ยผมแพ้นะแต่ดูดิโอ้โหโอ้โหดูดิตีไม่ยั้งเลยครับคุณผู้ชมฮะดูดิโอ้โหเก่งเกินดูสิโอ้โหเก่งไปเป้าคุณผู้ชมฮะ คุณดูเข้าไปเออเห็นไหมนางนางนางตีแรงแต่ตัวบางหน่อยแต่ก็มันมี ความสามารถอย่างหนึ่งก็คือการโจมตีปกติกลายเป็นโจมตีพื้นที่ซึ่งเป็นอะไรที่ว่าแบบทำให้ระยะ splash ของตัวละครของ Power เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยคนเทพๆเนี่ยไอดีเทพๆเนี่ยเขาจะยืนคนเดียวยืนคนเดียวได้ใช่ไหมแต่ผมเนี่ยเป็นไอดีมือใหม่แต่เป็นไอดีมือใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างไปเมื่ออาทิตย์ก่อนอาทิตย์สองอาทิตย์จนตอนนี้คือ power คือแบบถ้าเกิดผมผมได้นางมาคือทำให้ผมเกิดเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมอะคุณดูสิโอ้โหดูดิ skill ระยะ skill ไม่หยุดเลยฮะดูสิโอ้โหโอ้โหดูสิ ไม่หยุดฮะไม่หยุดฮะเห็นไหม ดูดินัด นัดเดียวจอดฮะคุณผู้ชมฮะคุณดูเป็นไง บอกแล้ว power ดีตายไอ้เป็นไงอ่ะเหอ เห็นไหมเห็นไหมคุณเห็นไหมโอ้โหผมได้น้อง power มาคือชีวิตเปลี่ยนขึ้นเยอะเลยปกติผมอ่ะจะกว่าจะหาตัวละครแบกได้ก็แบกยากยากที่จริงมันก็มีพวกตัวละครอย่างบอสมืดกับตัวนักร้องก็มีนะในใน ไอ ดี ไอ ดี สาย V สายฟรี วี ทู ของผมเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้แบบช่วยขนาดนั้นอ่ะ มันแค่แบบว่ามันกว่าจะออก skill เอ้ยกว่าจะไปเอ้ยอะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่าเอาเอาเอาน้องนางคนนี้มาจะโอเคกว่าเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นแบบพวกสายโจมตีกายภาพซึ่งค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้เลยกันครับว่าเลยกันครับเนี่ยดูสิ อ๋อแต่จริงๆผมก็อยากอัพเป็นเก้าเป็นแปดเป็นแปดแปดแปด แปดม่วงหรือแปดชมพูอยู่นะแต่เนื่องจากว่าผมขอให้อัพอัพตัวนี้เป็นล่างสองร้อยสี่สิบเอ่อเวลสองร้อยสี่สิบก่อนผมค่อยอัพต่อเนาะ โอเคงั้นเราไปเจอกันปะทะกับคนจริงๆกันเลยดีกว่านะครับซึ่งการปะทะกับคนจริงๆเนี่ยผมจะใช้ทีมนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอดีนี้ก็ได้ มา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  ซึ่งผมเนี่ยจะใช้ทีมนี้ไป อ่าผมจะใช้ทีมนี้ที่จริงผมจะใช้ทีมสองก็ได้แต่ว่าทีมสองมันจะไม่ค่อย work ในการแทงเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าทีมผมจะตายก่อนผมก็เลยเอาเจสสิก้าไปด้วยส่วนโคเบนี้ไปอยู่ทีมสองไปก่อนเนาะ โอเคมาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งอย่างแรกเลยผมจะเอาเดนจิเข้าไปก่อน ที่จริงถามว่าผมเอา power เข้าไปเรียกได้ไหมก็ได้นะแต่ว่าการเอา power ไปเนี่ยมันจะเห็นไหมจะแตกเห็นไหมดูสิโอ้โห อ้ายตายเถอะไม่ไหวแฮะ น่าจะแตกก่อนแฮะดูจากสภาพแล้ว อืมอืมอืม อุ้ยแต่แต่ก็ไหวอยู่นะไหวอยู่แต่เราก็ตายเหมือนกันเพราะอีกฝั่งก็แรงแรงกันนะอีกฝั่งก็เออเอาเถอะมันเป็นเรื่องปกติของคนเราเพราะว่า ไอ้ถ้าเป็นพวกพวกผู้เล่นเก่าเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละแบบเล่นโฮเล่นอะไรพวกนี้แต่ผมเคยไปปะทะกับปะทะกับ พี วี พี พี วี พี ในใน ในคนหนึ่งใน ไอ ดี ใครสักคนนี่แหละผมจำไม่ได้ผมได้ผมได้ไปปะทะ ไอ ดี คนนั้นแล้วแบบคนนั้นเขามีประมาณแบบแปดดาวเก้าดาวเนี่ยผมชนะแบบชิวๆเลยผมยังงงอยู่ว่าเฮ้ยชนะได้ไงวะ เดี๋ยวผมลองไปเพิ่มเลเวลของ power ดีกว่าดูซิว่า power เนี่ยจะสู้ปะทะกับหนึ่งหนึ่งกับอีกฝั่งได้ไหมถ้าปกติเราสู้อยู่ที่สี่หนึ่งแปดใช่ไหมเราขอทำการขยายขยับไปหน่อยอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยสามสิบและลองให้ power นะลองทำการปะทะกันดูซิว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยจากที่ผมนั้นได้ทำการ ไปปะทะแบบด่านนั้นเมื่อกี้แล้วมา power มา เดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยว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  โอเค โอเคอ่ะแช่อ่ะผมขอเวลาหน่อยเอ๊ะอีกฝั่งไม่ก็โหดเกินแถมป้อมเราค่อนข้างบางอยู่ โอเค ก็โอเคนะดูสิ โอเคดูดิอีกฝั่งก็แทบจะไม่ได้เดินแต่เมื่อกี้ก็โอ้โหแต่ก็ไม่ไหวว่ะเออยอมแพ้ก็ได้ <laughs> เออยอมแพ้ก็ได้คือต้องทำใจหน่อยนะเนื่องจากว่า ไอ ดี ใหม่เนี่ยอ่า ไอ ดี ผู้เล่นคนใหม่หรืออะไรพวกเนี้ยมันจะรีไม่ค่อยทัน คืออย่างแรกคือมันต้องใช้ทรัพยากรในการอัปเกรดเออต้องใช้อุปกรณ์เลยอันนี้ต้องทำใจหน่อยนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำการตั้งทีมตั้งทีมแบบถ้าเกิดผมไปแบบตั้งทีมจะเต็มอะไรเงี้ยเออยังพอยังพอชนะได้อยู่แต่ถ้าถามว่าเอา power มาสามารถทำการเสริมทัพทีมได้ไหมบอกไปก่อนนะครับว่าเสริมทัพทีมได้อย่างดีเยี่ยมอย่างแรกคือน้องสามารถทำการเพิ่มความแม่นยำก็ได้สามารถทำการ จากการโจมตีปกติให้กลายเป็นโจมโจมตีพื้นที่ได้ด้วยเนาะซึ่งความสามารถของนางค่อนข้างที่จะโหดใช้ได้เลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมฮะ ส่วนเรื่องทีมก็เดี๋ยวก็ใช้ทีมนี้แหละอ่าอันนี้อันนี้จะเป็นทีมหลักของผมเลย ทีมหลักของผมเลยจริงๆ ก็จะมีบอสบอสนักร้องเอ่อเดี๋ยวไม่ใช่บอสนักร้องนี่บอสนักร้องบอสนักล็อก บอสบอสนอกกฎหมาย Power เดนจิโคเบนี่ทีมสองก็จะมีบราวบราวมัธยมปลายเจสสิก้า เอ่อมูคาวบอยเชอรี่แล้วก็เชอรี่ตัวเชอรี่มืดนั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะซึ่งนี่ก็เป็น ไอ ดี ของผมเองนั่นเองนะครับในการเล่นนั่นเองซึ่งไอเอาจริงนะ ไอ ดี สายสายสายฟรี วี ทู ของผมแม่งโหดกว่า ไอ ดี สายสายสายฟรี วี หนึ่ง ตั้งเยอะเลยเอาจริง แม่งโหดกว่าตั้งเยอะเลยคุณผู้ชมนะแถมดวงฉันแม่งดีอะไรนักหนาก็ไม่รู้กับการสุ่ม ไอ ดี ล้อมากกว่า ไอ ดี หลักเนี่ยคือเอาจริงนะตั้งแต่เล่นมา ไอ ดี หลักไม่เคยไม่เคยไม่ได้ได้หวังอะไรกับไม่เคยแบบไม่เคยคาดหวังเลยอะ คือ ไอ ดี หลักเกลือก็คือเกลือแหละเกลือแบบเกลือยับเลยอะเอาจริงนะ แต่ตอนนี้ผมก็ได้มาครบเกือบเกือบครบและเหลือเหลือแค่ฮาคิมาอย่างเดียวแต่ฮาคิผมจะไม่สุ่มเพราะว่าแค่นี้ผมคือแค่นี้ผมก็เทพพอแล้วส่วนฮาคิเนี่ยถ้าถามว่าความคิดของผมนะอยู่ระดับปานกลางไม่ได้เก่งขนาดนั้นไม่ได้อ่อนขนาดนั้นแต่ก็ถามว่าตามการเอามาเล่นได้ไหมเล่นได้แต่แค่อาจจะต้องทำการเสริมให้กับให้กับฮาคิแต่อาจจะต้องทำการเสริมแกะอะไรพวกนี้เนาะอือฮึตามนั้นนะครับ โอเคตามนั้นนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันได้คลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับผมใครที่ชอบน้อง Power ลองกดไลค์มาเยอะๆนะหรือไม่ก็ลองลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาว่า ผมได้ power มาทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนขึ้นเยอะเลยอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยคือทุกคนลองพิมพ์เข้ามาสิเพราะว่าการเอาจริงนะการที่ผมสุ่มได้น้อง power มาเนี่ยทำให้ชีวิตผมคือดีขึ้นเยอะเลยเพราะปกติเนี่ย คืออ่า เรื่องความสามารถของนางเนี่ยคือมันทำให้ตัวละครทีมของเราเนี่ยคือ buff ของนางเนี่ยอ่ามันทำให้การโจมตีของเหล่า Ranger ของเรามันโจมตี ง่ายขึ้นกว่าเดิมจากปกติที่ปกติมันจะตีแค่ตัวละครเดียวใช่ไหมมีตัวละครเดียวต้องระยะต้องพึ่งพึ่งระยะสแปมแต่อันนี้แค่เปลี่ยนจากการเอา power เข้ามาเนี่ยทำให้ทีมมันดูเทพขึ้นกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้ก็อาจจะต้องแบบมีการแบบเปลี่ยนโครงสร้างปกติตัวละครสายว่องไวจะค่อนข้างที่จะจะเป็นตัวละครระยะสั้นใช่ไหมแต่อันนี้ระยะระยะ power ของตัวละคร power เนี่ยจะค่อนข้างระยะไกลไกลแบบไกลยับไกลยิบเลยอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมฮะ โอเคนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้ของเราตัวไปก่อนครับผมโอเคบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันอีกทีอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับแล้วเจอกัน